สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
โค้ชพี่กุ้งค่ะ
ครับจากเพจ
50ยังฟิตได้
ใช่วันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของการออกกำลังกายก็คือท่าบริหารขาให้ของเรานะครับขา
ขาโอเค
นะครับขากับมันจะโดนขาช่วงล่างอ่ะนะครับโอเค
ช่วงล่างทั้งหมดให้กระชับเล็กลง firm กระชับขึ้น
ใช่ใช่นะครับโดยที่เราจะใช้ท่า basic นะครับ basic แต่ว่านะครับมันจะเพิ่มท่าความยากขึ้นมาอีกนิดนึงแค่นั้นเองนะครับเริ่มต้นจากโค้ชพี่กุ้งนะครับมาอยู่นี่โอเคลอง
basic อะไรนะ
squat ลงไปครับกางขาครับเตรียมตัวครับโอเค squat ลงไปปุ๊บยืนขึ้นยืนลุกขึ้นยืนปุ๊บนะครับมือไม่ต้องแตะมือดูนะครับโอเคปุ๊บขึ้นมาใช่ไหมครับที่แตะซ้ายแตะขวา
เข้าใจ ไหนลอง
ไหนลองดูครับท่าที่หนึ่งลองดูครับปุ๊บมือขวาแตะ ขวาแตะซ้ายไม่ใช่แล้ว
นี่
ใช่ซ้ายแตะขวา
อ๋อนี่ทดลองยังแบบแยกประสาทอยู่
นั่นแหละแล้วลอง โอเค ลองดู10 ครั้งลองดู10 ครั้ง
โอเคค่ะ
โอเค
ไปด้วยกันนะคะ
โอเค ไปปึ๊บขวาแตะซ้าย ซ้ายแตะขวานั่นแหละโอเค2ขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวาโอเค3ขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวาโอเค
นี่ถ้าไม่พากนี่งงเลย
4ขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวาโอเค5ขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวาดีครับโอเค6ขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวาโอเค7ขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวาโอเค8ขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวาดีครับดีโอเค9อีกครั้งหนึ่งขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวาและสุดท้ายครับ10ขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวาโอเค
ว้าว
อันนี้คือท่าที่1 นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูท่าที่2กันต่อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ท่าที่2นะท่าที่2โอเคเราจะทำท่าเหมือนกับเด็กมารยาทดีทำไงถอนสายบัว
ถอนสายบัวโอเค
เถิบมาข้างหลังครับเดี๋ยวขาหลุดครับเถิบถอยมาครับถอยมาถอยมาโอเคถอนสายบัวครับลองดูถอนสายบัวปุ๊บแล้วก็ก้าวกลับไปครับปุ๊บเตะพร้อมกับเตะโอเค1อีกข้างหนึ่งสลับเลยครับ ปึ๊บ
ตั้งหลักก่อน
ไป2โอเค ปึ๊บขึ้นไป3ถอนสายบัว
ปึ๊บ
ปึ๊บขึ้นไป4โอเคถอนสายบัว ปึ๊บขึ้นไป5ถอนสายบัว ปึ๊บขึ้นไป6 ถอนสายบัว
ที่หยุดนี่ไม่ใช่อะไรนะตั้งหลัก
ปึ๊บขึ้นไป7ถอนสายบัว ขึ้น8ถอนสายบัว9อีกครั้งหนึ่งครับ และ10โอเค
โอ้
นะ
ใช้ได้ใช้ได้
อันนี้คือท่าที่3โดยความ
สอง
ที่2นะครับโทษทีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถทำได้ใช่ไหมเราถอนปุ๊บเราขึ้นมาปุ๊บเราขึ้นไปเลยก็ได้ถ้าเผื่อว่าเรามีความแข็งแรงเรามั่นคงนะครับ
อันนี้ก็คือ ของพี่กุ้งเนี่ยก็คือ
แล้ววางก่อน
ขึ้นมาแล้ว ตั้งสติก่อนค่ะแล้วค่อยไป
แล้วค่อยเตะขึ้น นะครับอันนี้คือท่าที่2นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูท่าที่3ต่อครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่าที่3นะครับเราจะทำท่าล้างหลังนะครับก็คือ
หลัง
ล้างหลังก็คือล้างปุ๊บใช่ไหมครับล้างปุ๊บขึ้นมาปุ๊บมือแตะ ลง แตะโอเค
โอเคโอเคโอเค
นะครับลอง
ลอง
ดูนะครับโอเคไปครับผม ปึ๊บขึ้นมาแตะ1 2ดีครับ3 4และ5โอเคทำให้ดู5ทีนะครับโอเคอีกข้างหนึ่งครับอีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งโอเค
ไปครับปึ๊บขึ้นมาแตะ1 2 3 4และ5โอเค
ข้างนี้ถนัดไม่เท่ากับข้างนี้
มันขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของคือขาของเราเนี่ย
ไม่ความถนัดซ้ายขวาด้วย
บางทีเนี่ย ใช่ถูกต้องนะครับอันนี้คือท่าที่3แล้วเดี๋ยวเรามาดูท่าที่4กันต่อ ท่าที่4นะครับเราจะทำ side lunge นะครับ
ใส่ล้าง
side lunge ก็คือเรายืนอยู่ที่ตรงกลางใช่ไหมครับก็คือลงมาปุ๊บ
ล้างไปข้างๆ
เห็นไหมขาข้างนี้จะเหยียดตรงนะครับข้างนี้จะงอยื่นก้นไปข้างหลังเยอะขึ้นมาปุ๊บมือแตะ แล้วกลับไปใหม่ปุ๊บขึ้นมาแตะโดยที่เดี๋ยวโค้ชพี่กุ้งจะทำให้ดูก็คือ
อันนี้ได้ทั้งขานอกขาในเนาะ
5 ครั้ง ใช่
อันนี้บริหารขานอกขาใน
โอเคลองดูครับไปทางด้านขวามือก่อน
เดี๋ยวพี่ตุ้มดูด้วยนะว่าถูกไหม
ปุ๊บขึ้นมาปุ๊บแตะ1นั่นแหละครับไปแตะ2แตะ3แตะ4ครั้งหนึ่ง
<laughs> เริ่มจะเซ
แตะ5โอเค
แบบนี้นะ
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งต้องไปทางนี้
ครับผมไปปึ๊บขึ้นมาแตะ1แตะ2โอเค แตะ3แตะ4และอีกทีนะครับแตะ5 โอเค
อุ้ยรู้สึกเลยอะว่าขาในนี่
ใช่
โดนเนาะ
อันนี้คือ4ท่านะครับที่เป็นการบริหารขาของเรานะครับรวมถึงก้นด้วย
สี่ท่า ขาข้างล่าง
รวมถึงขาข้างด้านข้างด้านใน
ข้างนอกข้างในขาสีกัน ขางอกออกข้างๆแล้วก็ยกกระชับก้นขึ้นมาเนาะ
ครับ ใช่นะครับลองกลับไปทำดูนะครับแต่ละท่าเนี่ยเราอาจจะทำท่าอยู่ที่ประมาณ 5-10 ครั้งหรือใครที่มีกำลังไหวอาจจะมากกว่า10 ครั้งขึ้นไปแล้วเราก็ทำ3เซต
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำ 3เซตลองฝึกดู
ให้ลองฝึกดู แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยในหนึ่งท่ามันจะมี2ท่าประกอบกัน
ครับผม
เราก็อาจจะทำแค่ครึ่งเดียวก็คือ1 อย่างเช่น side lunge ไปก็ไม่ต้องแตะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเอา
ถ้าเรา
ดูตามกำลัง
ใช่ตามมันคือที่บอก side lunge ไปปุ๊บอาจจะกลับมา
กลับมาก่อนก็ได้ถ้าเราแบบฝึกใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่แต่ใครไม่ไหวใครไหวปุ๊บก็คือไปปุ๊บแตะ ขึ้นมา
แล้วก็ดูเรื่องการทรงตัวนะคะให้มีสติคือไม่ได้แค่ออกกำลังกายแต่เราเป็นการฝึกสติของเราด้วย
ครับผมครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะจากโค้ชพี่ตุ้มและก็โค้ชพี่กุ้งจากเพจ
50 ยังฟิตได้
50 ยังฟิตได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย